เปิดทำไม
ฝากไปเบิ่งไปโพสต์ไปยังไง
เอาไม้ไปในบ้าน
นี่มากินเขา ได้ไหมคือกัน เดี๋ยวให้ข่อยเว้านำได้ไหมล่ะ ข่อยกันสิไปวัดธรรมกระบอกคือกันละงานนี้เนาะ วางไหนครับ
เดี๋ยวอย่าพามา
เอาสัมภาษณ์ครับผม ครับผม รู้สึกยังไงครับ ได้เปิดเพลงกวนยูทูบเบอร์เราเมื่อเช้านี้ครับ
อย่าพาเว้าไม่เอา
โอ้ยบ่ได้กวนนะ Good morning. How are you today, Mr. Jamie? Jamie, how are you? How are you today?
I'm fine.
ดีนะเป็น
ตอบ
I'm fine แต่ถ้าเป็นไอ้ควายเนี่ย
Fine, thank you.
I'm fine, thank you.
อันมืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ I am มืดตึ๊บ
อันนี้แหละมา
ย่าอาชีบอก I am มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ
เออ
กับประลอง
แต่ดูหน้าแล้วไม่น่าจะสัมภาษณ์หรอกหน้าแบบ
เอาค่อยตั้งกล้องก่อน
โอ้ค่อยตั้งกล้องก่อน
ครับ เอาตั้งกล้อง
ตั้งกล้องก่อน
ตั้งเข้าไปกล้อง มีกล้องก็ตั้งกล้อง มีข้องก็เอาข้องมาตั้ง ใครมีอะไรก็รีบมาตั้ง
ส่องใส่กันอยู่นั่นแหละ ส่องใส่กันอยู่นั่นแล้วโบสีแดง
วันนี้ 10 โมงเด้อ 10 โมงครึ่ง ประมาณ 10 โมงครึ่ง
เออ
ก็อยากให้ YouTube เรามา
อ่ะ
กับสำนักข่าว เดี๋ยวจะให้เขามาสัมภาษณ์ตรงนี้
มันสิบ่แดดฮ้อนบ่ครับ
ฮ้อนก็ให้มันฮ้อน แล้วมันอยากฮ้อน ก็เรื่องมันฮ้อน
เจ้าก็สิเลือกแต่ฮ้อน
เจ้าว่าเรื่องมันเย็นซะบ่
ลุง
อ้าว ว้าวยา ว้าวยา
เมื่อกี้นี่สำนักข่าวที่ไหน
โอ้ เดี๋ยวนักข่าวเขาสิมาขอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ไผ
สัมภาษณ์เจ้า
พ่อใหญ่พล
สัมภาษณ์เจ้า ว้าวแม่ สัมภาษณ์เจ้า
สัมภาษณ์คอย
อ้าว สรุปบ่แม่นจ้อย บ่แม่นข้อย แม่นบ่ เป็นเจ้า เอา
คือเลื่อมตาแท้ว่าวันนี้
เลื่อมตาเจ้าก็หาแว่นตากันแดดมาใส่
ลุงขอกอดแน่
โอ้ย เอา
โอ้ อากอด โอ้
โอ้ย กอดผิดทาง กอดผิดทาง
กอดมาทางพี่ หันหน้ามาทางพี่แม่ โอ้ย หัน
หน้าข่อย ข่อยบ่มีเคียงสบาย
เป็นกำลังใจเด้อ
ครับ ครับ
อย่าพาข่อยขี้ไห้ละได้
อ้าว ก็ธรรมดาเลย คนเฮามีบ่อน้ำตาทุกคน ผู้ใดมีบ่อน้ำตาตื้นก็ออกไว้ ผู้ใดบ่มีน้ำตาเลยก็ ฮะ
น้ำตาบ่ใช่
เออ ใหญ่จะสิแดงเลย
เอาใครจะกอดอีกครับ
เอาไปกอดยา
ไอ้จะกอดเยอะ มันจะเก็บอารมณ์รวมๆ ไม่อยู่ โอ้ยเนาะ ก็รู้ว่าหวั่นไหวอยู่ ไอ้กิ่งไม้เนี่ย น่าจะเอาลงหน่อยเนาะ กิ่งไม้น่าจะเอาลงหน่อย เพราะว่าตรงไหนมันสุดถึงตรงไหนแล้วก็ตัด แล้วก็มันจะได้แตกใบใหม่
ลุงป้าแตนเด้
สักทอง
ป้าแตนกินข้าวอยู่ในบ้าน
แต่ต้นมันยังเขียวอยู่นะ แต่กิ่งไงที่เป็นกิ่งสาขามันนะ ผมว่าเอาออกมันน่าจะแตกหน่อใหม่ ก็ให้ต้นฮักเติมน้ำเข้าไป
<laughs> มันสิบ่สมัครน้ำอีกติ
มันสำลักน้ำมันก็ฟ้าวป่งใบตัวนั้นต้นไม้นะ มันสำลักออกมาเป็นใบเลย
ว่าเจ้ากวาดเบิ่ง เจ้าเบิ่งผู้พูดผู้ข้างหลังนะ เจ้ากวาดนะ เจ้ากวาดเจ้าเบิ่งข้างหลังนะ
เอ้า โอ้ ไปรีอยู่แจตะเหิงบาดนี้
จะมี
กวาดล้วนๆ น่ะนั่งเซยอยู่ทั้งคนก็เลย
บ่มีคนมาหลอกที่นำข่อยเลย
โอ้ย เพื่อนถือเพื่อนข่อยแล้วนะ
เออ บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็น
เอ้า <laughs> บ่เห็น
2,000 ผู้ได้น่ะ
มันเกลี้ยงแล้ว มันบ่มีหยังดอก ที่แรกเสือมันหกอยู่หั่นแหล้ว ที่แรกมันแล้วควงบ่หมดนะ แล้วปวงใส่มื้อเช้านี่ แล้วกินยาบ่เขย่าขวดมาบ่
สัตว์ใส่ สัตว์ใส่
แปนเบิด ดีเด้มาเอาต้นมะฮอกกานีเขาออกนำเนี่ย ต้นมะฮอกกานีเด้เนี่ยนะ
เออ
ต้นใหญ่ๆ นะ
ต้นมากกว่าเลยวะ
มะฮอกกานี
มะฮอกกานีแปลว่าเป็นแบบเหรอ
อ๋อ ก็เป็นแบบมะฮอกกานี จะมาถามแปลกถามดันแท้เจ้า ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ไม้มะฮอกกานีคืออะไร
มันเป็นไม้แล้วเอามาถือเพื่อนข้อย
อ้าว โอ้ บ่เห็น
อีหลีแล้วก็มีหัวใจแล้วก็คือว่าต้นไม้อันนั้น
อ่ะ กวาดต่อทางนู้น
โอ้
ทำการทำงานมั่ง ไม่ใช่เอาแต่ 8 นาที
โอ้ ก็ให้ครบแปดก่อนแน่ เอา เพิ่นใส่ให้กวาดก็กวาด เอา เอา คือเป็นหลังเต่าอยู่นี่
เออ มันจะเป็นหลังเต่าหรือหลังอึ่งกะอย่ามันดอก ปูแล้วแล้ว
ปูแล้วแล้ว
กาวยาเนี่ย กาวยาแนวจะบ่ทันได้เห็นนะ มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วผมต้องใช้ TP Skin อยู่
แม่น
เพราะต้องใช้ TP Skin อยู่ ถือศีลแปดไม่ได้ ศีลแปดมันเกี่ยวกับเครื่องหอม แม่นบ่ใครเคยถือศีลแปด
ข้อใดเอา
ข้อใดชิด
ข้อมาลา <laughs> มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานา
โตเดียว ข้ออะไร
ข้อ 8 ครับ อันแต่ว่ามันสิเป็นข้อ 7 นะครับผม
อ้าว เว้าเลย
นัตตกีตวาทิตวิสุกทัสสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีครับ
ครับ
ห้ามร้องเพลง ห้ามใส่เครื่องหอมครับ เอ้ย
นี่เห็นบ่ ถือศีลห้าได้ ตอนนี้ถือศีลแปดบ่ได้
ครับ
อ่ะ ศีลแปดมาแล้ว
เอ้า ศีลแปด
ศีลแปดมาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ยุ่งมุ่งแต่
มุ่งแต่ ครบ พี่นาทีเขาจะเปิดเพลงกันแล้ว <laughs> คนเขาจะครบแปดหมดแล้วเนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงกัน
ใครจะถามอะไรอีก
ถามครับ ขอสามคำครับ
ครับ
ทำไมคนหล่อจังครับ
ขอบคุณครับ ไม่เถียงสักคำครับ
หลักฐาน
ตอบกลับไปไม่เถียงสักคำครับ สวัสดีครับอาจารย์
ตอนนี้
ตอนนี้ยังส่งให้เชฟยันไหมครับ ตอนนี้ยังส่งให้เชฟยันบ่ ไม่ส่งแล้วบ่
เฮ็ดเองกันแล้วบ่
ไม่คิดถึงเพื่อนเก่าเลย
เฮ็ดเองแล้วมันบ่
อ๋อ เท่าไหร่แล้วครับ คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์ 1,000 กว่าแล้ว เป้าหมายตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ทำชั่วโมงตอนนี้ทำชั่วโมง เพิ่งได้ 70-80 ชั่วโมงเอง
เอาทำบ่อยๆทำบ่อยๆไลฟ์ไว้ทั้งวันเลย เสียบชาร์จไปเลยจนเครื่องมันระเบิดเลย ชั่วโมงจะได้ผ่าน
เพิ่งออกใหม่นะคะนี่6,000 กว่า
ใครมีประสบการณ์ก็บอกอาจารย์หน่อย
เขาเจ้า
6,000มันยังน้อยไป 6,000ถือว่ายังถูกอยู่
40,000
ถามนายโพธินะเครื่องที่ถือเท่าไหร่
ถามแล้วแต่อยู่ในใจนั่นแหละ40,000
นั่นไง
ช่วยน้อยหน่อย40,000ตอบเท่าไหร่
เอา
กัมมุนาวัตตีโลโก
เป็นไปไม่ได้
แล้วก็โยนลูกให้ไปไม่เป็นเลยนายโพธิบอกข่อยก็บ่อยากเว้าคือกันอย่าให้ข่อยเว้าเด้อเจ้าบ่สิตื่นนะฮะ
โอ้ย
วางไหนวะนะ
สบายดีบ่
ประมาณ10 โมงครึ่ง
โอ้หำแน่นะ
10 โมงครึ่งทุกคนมา
หำแน่นะหำแน่นะ
ใครไม่มาแสดงว่าคนนั้นไม่มา
ต้องหาผู้ช่วยถือแล้ว
ครับก็พูดความจริงครับพูดความจริง เดี๋ยวจับไปเป็นประเด็นอีก
พี่อาทิตย์หล่อขนาดพี่น้องเลยมึงใส่มาสิเลี้ยงเขาเที่ยง
เอาตี
สินค้าตอนนี้มีเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำที่จะมาเปิดตัววันที่10ครับวันที่10 ตุลา
โอ้ยพอ
มันคือช็อตได้ไว้แท้เลยนี่
จะย่างเข้าไปใกล้มันตีเบิ้งข่อยคุยกับเพิ่น
บ่ดูแลเลยเคียงยนต์เฮาเนี่ยนะ
เออพูดนะ
อยู่กับคนมีไฟเสียงก็เลยซอดธรรมดาครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ